วัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมห้องทิ้งขยะนะคะ ห้องทิ้งขยะที่สวีเดน ตรงนี้ก็คือทิ้งขยะ ที่เราทำกับข้าวใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อยนะคะ สองถังนี้ก็คือขยะเปียกค่ะ นี้เป็นหนังสือพิมพ์เอกสารกล่องกระดาษ ถึงเวลาพนักงานที่ดูแล เขาก็จะมาเก็บไปทิ้งนะคะ ทุกคนที่อาศัยอยู่ในละแวกหมู่บ้าน คอนโดมิเนียม เมืองไทยจะเรียกคอนโดมิเนียม สวีเดนเขาก็จะเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ เขาก็จะมาทิ้งขยะตรงนี้นะคะ ปิดประตูค่ะ ถังนี้ก็คือถังเวลาหิมะตก sand เวลาหิมะตกเขาก็จะโรยตามทางเดินกันลื่นหิมะ ก็จะโรยตามทางเดินค่ะ เวลาเราเดิน เนี่ยคอนโดมิเนียมบ้าน เขาก็จะมาทิ้งขยะตรงนี้นะคะ ห้ามมอเตอร์ไซค์ห้ามรถยนต์ผ่าน แต่ก็จะมีที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถของแต่ละบ้าน เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดได้ไหมอ่ะ โอ้ไม่ได้